Du kannst fragen. Ich wollte fragen, ob man Drohne auffliegen kann.
เข้าไปสอบถามนะคะพ่อใหญ่อยากเล่นโดรนนะคะ อุตส่าห์มาแต่เช้าเนาะพี่น้องจ้าปกติถ้าสิออกบ้านก็ออกจากโรงแรมกับประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายๆเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่เราจะเป็นคนที่แบบว่าอุ้ยนอนได้นอนดีอีหลีนอนคักๆพี่น้องค่ะแต่หนึ่งว่าเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็มา holiday เนาะการ holiday ก็คือการพักผ่อนหย่อนกายเนาะค่ะเนาะ ขึ้นไม่ได้ค่ะ เล่นโดรนไม่ได้ค่ะ ถ้าเล่นโดรนก็คือขอและก็ต้องเสีย 1,000 บาทในการเล่นโดรนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะเข้าไปข้างในเนาะค่ะข้าเจ้าก็มีข้อปฏิบัติการเข้าชมโบราณสถานเนาะค่ะเนาะห้ามเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆภายในโบราณสถานเลยค่ะ การขีดการห้ามการห้ามต่างๆ นานาพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมมันก็มีทั้งภาษาไทย มีภาษาเจ๊กด้วยค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นอีกปราสาทหนึ่งเนาะค่ะด้านนี้คือด้านซ้ายมือเนาะค่ะพี่น้องค่ะด้านซ้ายมือก็จะเป็นอีกปราสาทอันหนึ่งมันมีชื่อว่าหยังกับบ่รู้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราเดินไปที่ด้านซ้ายมือก่อนค่ะ นี่แหละค่ะเขาก็จะเขียนไว้ว่าพระพราเปลื้องเครื่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะลักษณะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าภายในอาคารแบ่งออกเป็น2ห้อง ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกภายนอกปราสาทพิมายสันนิษฐานว่าใช้สำหรับเป็นที่พักในการเดินทาง และเตรียมพระองค์ของพระมหากษัตริย์หรือเจ้านายชั้นสูงยามเสด็จมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาภายในปราสาทพิมายสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ร่วมสมัยเดียวกับปราสาทหินพิมายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดินขึ้นมาข้างบนเนาะค่ะเพิ่นจะเป็นบันไดเก่ามันก็จะเป็นหินเป็นนั่นไปสมัยเก่าเนาะค่ะเนาะอันนี้สมัยใหม่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น บันไดใหม่ขึ้นมานะคะ ไปเจอนักท่องเที่ยวเช่นกันค่ะเพิ่นก็มาชมความงามของปราสาทหินพิมายเนาะฝั่งนี้คือด้านซ้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
Ya ratuk langsung.
Hi, สวัสดีครับ Ja, sehr schön hier mit vielen Durchgängen und Zimmern. Allerdings ohne. Was machst du da? Hallo.
ป่ากล้วยนะคะเนาะนี่ก็สุดตรงนี้แหละค่ะพี่น้องคะมันก็จะเป็นสุดตรงนี้เนาะค่ะ
Die Mädels wieder.
จึ๊บ
Die muslimischen Mädels aus Thailand.
มันก็ทั่วๆไปแล้วเนาะพี่น้องคะมันก็เหมือนกับทั่วๆไปที่ เขาเอิ้นนี่ยังกับปราสาทเก่าเนาะค่ะเนาะ เราเคยไปวิไลกะเคยไปเที่ยวอังกอร์วัด เราเคยไปเที่ยวอังกอร์วัดเราเคยไปเที่ยว ป ราสาทหินพนมรุ้งเนาะค่ะเนาะวิไลเคยไปแต่ว่า
Ja, es ist hier alles ungefähr 1000 Jahre alt, also im 11. Jahrhundert,
พ่อใหญ่บ่เคยไปเนาะค่ะเนาะ
1100,
ปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์เป็นบ่ก่อพี่น้องค่ะ
also keine 1000 Jahre alt.
พนมรุ้งเนาะอันนี้ปราสาทหินพิมายเนาะค่ะ
Das Angkor Wat
อันพนมรุ้งพี่นายก็เคยไปมันก็บ่แตกต่างหรอกค่ะมันก็คล้ายๆเพราะว่า
Thailand. Das ist ungefähr gleich
เป็นรูปทรงสมัยเก่าเนาะ
von der Größe her auch oder von der
คนโบราณโบราณกังต่อหินเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งเนาะเดี๋ยว เราจะไปด้าน หน้าเนาะค่ะเนาะอีกด้านหนึ่งด้านนี้เป็นที่วิไลอ่านให้ฟังละค่ะสำหรับต้นเครื่องอีกอย่างนี้ล่ะเนาะโอเคค่ะ ก็ไม่แตกต่าง หลังจากชมด้านนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องขามาค่ะเราก็จะไปอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ ตรงนี้นะคะพี่น้องคะตรงนี้เขาเรียกว่า สะพาน นาคราชเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นบันไดทางขึ้นสู่ตัวปราสาทมีลักษณะเป็นลานยกพื้นรูปกากบาทความคติเชื่อในการก่อสร้างปราสาทของศาสนาฮินดูเป็นทางที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ราวสะพานโดยรอบสลักเป็นลำตัวนาคชูคอแผ่พัง พานเป็นนาคเจ็ดเศียรมีลักษณะรูปแบบศิลปกรรมแบบนครวัดสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 17นะคะพี่น้องค่ะ
Brücke.
ถ้าผู้ใดเคยไปเที่ยวอังกอร์วัดเนาะค่ะจังวิไลเคยไปเที่ยวอังกอร์วัดอังกอร์วัดกะเป็นรูปทรงคล้ายๆล่ะค่ะเขากะแยกมาจากประติมากรรมของขอมเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบันไดทางขึ้นไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่วิไลอ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะวิไลมีโมเดิร์นแมนนะคะ <laughs> อยู่ในวิดีโอนำ มันยังคือพากันใส่เอี่ยม
อ๋อไปเปิดบูธมาครับ
โอ้ไปเปิดบูธติ
ลาบก้อยครับ
โอ้อันจำต้องมองเขาเจ้ามีงานตรงตลาดนั่นบ่
บ่ครับอยู่พูนอยู่งานแต่งคน
โอ้ติ
ขายเอากี่กระป๋อมนะครับนะ
<laughs>
หายากด้วยนะ
ใช่
นั่น
ตัวใหญ่ติ
โอ้ชัดกว่าเจ้า
ห้ามนั่งสะพาน
แฟนเจ้าอยู่ประเทศใดนี่
อยู่เยอรมันจ้ะ อยู่เมืองมิวนิกเมืองบอนเมืองเบียร์
บาเยิร์นมิวนิก
แมน แต่เราของบ่มักบาเยิร์น
เขามาทีมไหนบัดนี้
เรามักทีม1860ทีมผู้เฒ่า
มิวนิกคือกัน
มิวนิกคือกัน
ไปได้บ่ล่ะครับนี่นะ งานไหนบ่นี่
ป่าอยู่ไปรอทางนาเด้อ
โอ้ย
ร้านมาเที่ยว
เหี้ยแตกเหี้ยย่อย บางวิไลฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไอ้เราถามว่ามันสิมีเหล็กบ่น้อนะคะบางอันที่เขาเจ้าค้ำไว้เนาะนี่เนาะ แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างสิ่งที่เฮ็ดนี่มันบ่มีเหล็กเนาะนี่ค่ะแต่ว่าบางอย่างที่นี่เพิ่นเอาไม้เอาหยังค้ำไว้เพราะว่า ความที่ว่าสมัยเก่าเนาะค่ะนี่สมัยเก่านี่ เพิ่นก็สิแบบว่า เพิ่นก็แค่เอาค้างไว้เนาะเดี๋ยววิไลสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องค่ะอ้ายแล้วว่าเนาะมันสิมีเหล็กบ่เนาะเนาะสมัยเก่าเขาเจ้าก็สิค้างไว้แค่จั่งซี้ บ้านเฮาภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นอิหยังริมติเนาะริมเหล็กเนาะ ค้างไว้เอานกพิราบโชคลาภโชคลาภมันหมาน <laughs> โชคลาภโชคลาภ นี่แหละค่ะ ไปค่ะพี่น้องคะเราเดินต่อไปเนาะ นี่เพิ่นกะบูรณะ ทางเดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะบูรณะทางเดินเพื่อจะ ให้คนเดินชม ไปมาสะดวกสบายนะคะ ไม่ได้ออกมาซองนี่ดอกคุณพ่อใหญ่ไปท่านซองคุณแล้ว เบิ่งไปกะคล้ายๆเนาะค่ะเนาะเป็นรูปทรงรูปแบบหรือว่า เป็น เขาเอิ้นอีหยังกะ เหมือน อังกอร์เหรอเนาะแต่แบบว่าสมัยก่อนสมัยเก่าสมัยโบราณเนาะค่ะพี่น้องค่ะรูปแบบการทำหรือว่ารูปแบบการก่อสร้างมันก็เป็นหินเนาะ นะคะถ้าใครเคยไปเที่ยวอังกอร์หรือว่าไปเที่ยวปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเราเนาะค่ะเนาะดูไปเบิ่งไปมันก็บ่แตกต่างพี่น้องคะความสวยงาม ความเก่าแก่ ความขลังหรือว่า เข้ามาแล้วเรามี อย่างก็ประวัติศาสตร์ในจิตใจเนาะค่ะเนาะไปมันบ่มีบันไดเดิน มันแค่ออกมาได้กะเดินต่อไปพี่น้อง อู้ย แดดร้อนร้อนพี่น้องคะ ฮ้อนอีหลีอีหลอฮ้อนกระดอกระเดีย ถ้าถามว่าความงามมันก็งามไหมมันงามอยู่แล้วค่ะแต่มันร้อน
Yeah, maybe a strong accent, but in writing is exactly the same.
Yeah, I think it's
It's regional, yeah. You have close to
โอ้ย บ่แม่น คอยสิตายนำน้ำหอม คอยตายแท้ๆน้ำหอม
อะไรนะ คอยตายแท้ๆ
เอ้ยออกมาข้างนอกลมเย็นวอยวอย Wir zusammen ร้อนร้อนร้อน ฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะพี่น้อง
Winter in Thailand.
ที่พิมายปราสาทหินพิมายเนาะค่ะเนาะวิไลกับพ่อใหญ่กับได้พาพ่อแม่พี่น้องชม ร้อนมีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะสวยงามเนาะค่ะ
Wintertime.
Vorsicht
Wintertime in Thailand.
Winter time มาสันว่า เอาละค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้วิไลและพ่อใหญ่เนาะค่ะพี่น้องคะเจอกันใหม่พอกันใหม่ในทริปหน้าในคลิปหน้าพ่อแม่ในทริปหน้า ในคลิป next clip ยะ
Nächster Clip.
Wir fahren in Bang wir fahren nach Bangkok.
Aber nicht nach Bangkok.
<laughs>
Nur Suvarnabhumi.
สุวรรณภูมินะคะเนาะก็ไปพักที่โกเยนโฟเยนแล้วก็ถามูพ่อใหญ่อีก2 มื้อนะคะเนาะหลังจากนี้ก็วันที่ 6 ที่ 7 เราก็จะเดินทางไปที่สมุทรสงครามอะไรสมุทรสาคร
Samut Songkhram.
สมุทรสงครามนะคะไปที่ตลาดร่มหก Umbrella
Train Market, Umbrella Market.
เอา เถอะ ค่ะขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะจะเป็นกำลังใจให้วิไลนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าอย่าลืมนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้เรามักและวิไลนะ คะเนาะ
And Vilay. Max?
เบาเบาเช้าเช้า
Say again. Max?
มักอุนวิไล <laughs> บ๊ายบาย